สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงประโยชน์ สิบห้า อย่างของการอยู่อย่างสันโดษคนเดียว เราจะคุยถึงความจริงที่ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณเปลี่ยนวิธีที่คุณมองต่อการอยู่อย่างสงบเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมถึงวิธีที่คุณมองตัวเองด้วย ข้อหนึ่ง ยิ่งคุณบอกให้คนอื่นรู้เรื่องของคุณน้อยลงเท่าไหร่ ผู้คนก็จะเข้ามาวุ่นวายกับคุณน้อยลงเท่านั้น เมื่อคุณรักษาชีวิตส่วนตัวของคุณเอาไว้ คุณก็จะปกป้องความสงบสุขที่คุณสร้างขึ้น เวลาที่เราแชร์ชีวิตส่วนตัวของเรามากเกินไป มันก็เท่ากับว่าเรากำลังเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็น มาตัดสินเรา หรือแม้แต่มาให้การแทรกแซงที่เราไม่เคยร้องขอนะครับ การปกป้องเรื่องราวของชีวิตคุณนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับการทำตัวเป็นคนมีความลับ มันเกี่ยวกับการเคารพชีวิตของคุณเอง คิดว่าชีวิตของคุณเป็นเหมือนสวนที่สวยงาม และก็มีพันไม้ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็บอบบาง ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรจะได้เดินผ่านหรือว่าเหยียบย่ำเข้ามา ยิ่งคุณเปิดเผยน้อยลงเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งใช้เวลาและก็ใช้พลังงานไปกับการปกป้องสวนสวยของคุณน้อยลงเท่านั้นนะครับ ด้วยการคิดให้ดีก่อนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะแบ่งปันให้คนอื่นรู้ คุณก็จะสร้างชีวิตที่คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่มีเสียงรบกวนที่ไม่จำเป็นจากคนอื่น มาคอยรบกวนจิตใจของคุณ ความเป็นส่วนตัวคือเกราะส่วนตัวที่ดีที่สุดของคุณนะครับ มันช่วยให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของคุณเองได้ โดยไม่ต้องมีการหยุดชะงักจากคนภายนอกนะครับ ข้อสอง คุณจะค่อยๆเลิกสนใจความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อคุณ เมื่อคุณใช้เวลาอยู่คนเดียว คุณก็จะเริ่มรู้และก็เข้าใจว่าเสียงที่ดังที่สุดนั้นก็คือคุณต้องฟังเสียงของตัวคุณเอง ถ้าไม่ได้รับฟังความคิดเห็นจากภายนอกอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะมีเวลาในการที่จะกำหนดคุณค่าของตัวเอง การตัดสินของคนอื่นนั้นมักจะสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในจิตใจของพวกเขาเอง มันมักจะมาจากปัญหาทางจิตใจของพวกเขาเอง ไม่ใช่เป็นความจริงของคุณนะครับ เมื่อคุณแยกตัวออกจากเสียงรบกวนของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงที่ดีงามในชีวิตของคุณก็จะเกิดขึ้น ความมั่นใจของคุณก็จะเติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจากภายใน คุณหยุดปรับตัวเองให้เข้ากับความคาดหวังของคนอื่น คุณสวมตัวตนที่แท้จริงของคุณราวกับว่ามันเป็นเครื่องหมายเกียรติยศ ในความเงียบนั้นคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้ถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตโดยได้รับการยอมรับจากพวกเขา คุณถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตโดยอาศัยเข็มทิศจากภายในของคุณเองเท่านั้น ข้อสาม คุณไม่ต้องคอยมองหาการยืนยันหรือว่าการรับรองจากใคร คุณทำในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องสำหรับคุณเท่านั้น ความสันโดษจะมอบอิสระให้กับคุณในการที่จะยืนยันตัวเอง เมื่อคุณอยู่คนเดียว ความต้องการเสียงปรบมือจะค่อยๆลดน้อยลง และก็สิ่งที่เหลืออยู่คือความตั้งใจที่บริสุทธิ์ของคุณเอง คุณหยุดรอคำอนุญาตจากคนอื่นในการทำตามความฝันของคุณ หรือว่าเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ บรรดานักปีนเขาที่ชอบปีนคนเดียว พวกเขามักจะไม่ต้องการฝูงชนที่คอยส่งเสียงเชียร์ในทุกย่างก้าว ชัยชนะของพวกเขามาจากภายในตัวเอง การอยู่คนเดียวสอนให้คุณรู้ว่าแค่สัญชาตญาณของคุณก็เพียงพอแล้ว แค่ความฝันของคุณก็เพียงพอแล้ว ความรู้สึกของคุณที่บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดก็เพียงพอแล้ว อันที่จริงการต้องการการยืนยันหรือว่ารับรองจากคนอื่นอย่างต่อเนื่อง มันก็เหมือนกับการเดินไปพร้อมกับถามเส้นทางของคนทุกคนที่ผ่านมาว่าพวกเขาจะไปไหนกันหรือว่ามาจากไหน มันช่างเหนื่อยล้าและสับสน จงเชื่อในเป้าหมายและในแผนของคุณเอง ข้อสี่ ถ้าทุกคนเป็นเพื่อนกับคุณ คุณมีปัญหาแน่ คุณไม่สามารถไว้ใจใครได้ให้ดูแลข้อมูลส่วนตัวของคุณได้ มิตรภาพที่แท้จริงนั้นหายาก เพราะว่าการไว้ใจที่แท้จริงนั้นหายาก หากทุกคนรอบตัวของคุณถูกเรียกว่าเพื่อนทั้งหมด คุณก็ทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของคำคำนี้เจือจางลง การอยู่คนเดียวช่วยให้คุณมองเห็นความแตกต่าง ระหว่างความผูกพันที่แท้จริงกับความสัมพันธ์ที่ผิวเผินเพียงเท่านั้น ความไว้วางใจไม่ใช่สิ่งที่คุณจะกระจายหรือว่าให้ออกไปอย่างไม่มีข้อจำกัด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องมอบให้กับคนบางคนด้วยความชาญฉลาดนะครับ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับความสันโดษ คุณก็จะไม่รู้สึกสิ้นหวังที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยใครก็ได้ คุณจะเลือกคุณภาพมากกว่าเลือกปริมาณ คุณจะรู้ว่าเวลาพลังงานและก็เรื่องราวของคุณนั้นเป็นของขวัญที่คนที่น่าเชื่อถือเท่านั้นที่สมควรจะได้รับไป จงปกป้องพลังงานของคุณ โลกภายในของคุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นนิยายให้คนรู้จักทุกคนได้อ่าน ข้อห้า คุณจะดึงดูดความสงบเข้ามาในชีวิต คุณจะพบกับพลังงานที่เป็นพิษน้อยลง แล้วก็มีเวลาอยู่คนเดียวมากขึ้น ความสงบไม่ได้มาจากการยอมรับของคนอื่น แต่ว่ามาจากช่วงเวลาสงบเงียบที่คุณสร้างขึ้นมาเอง การอยู่คนเดียวจะช่วยกรองเรื่องดราม่าออกไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าบรรดาเรื่องดราม่านั้นต้องการคนรู้เห็น ต้องการผู้ชม ต้องการปฏิกิริยาโต้ตอบแบบทันที แล้วก็ต้องการเวทีที่จะประกาศหรือว่าจะแสดง เมื่อคุณก้าวลงจากเวทีนั้นเสีย ความวุ่นวายของเรื่องดราม่าก็ทำอะไรคุณไม่ได้อีกต่อไป พลังงานที่เป็นพิษไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในที่ที่ความสงบนิ่งดำรงอยู่ ยิ่งคุณใช้เวลาอยู่คนเดียวมากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของคุณก็จะยิ่งหายใจได้คล่อง และก็แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น มันก็เหมือนกับบ่อน้ำที่สงบลงหลังจากพายุฝน น้ำจะนิ่ง ใส และสงบ การอยู่แบบสันโดษจะทำให้คุณได้สัมผัสกับความสงบสุข นั่งลงและอยู่นิ่งๆสักพัก ชีวิตของคุณก็จะดูเบาสบายขึ้น ข้อหก ความอิสระคล่องตัวที่แท้จริงก็คือการเป็นส่วนตัว อยู่เงียบๆและไม่บอกใครเกี่ยวกับชีวิตของคุณ เราอยู่ในโลกที่ผู้คนจำนวนมากหมกมุ่นอยู่กับการพยายามทุกวิถีทางที่จะบอกเล่าทุกการเคลื่อนไหวของตัวเองให้คนอื่นฟัง ความเป็นส่วนตัวจึงกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงคือความเงียบ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดสนใจ การอยู่เงียบๆจะช่วยให้คุณปกป้องความฝันของคุณได้ในขณะที่ความฝันนั้นยังคงเติบโต คุณจะหลีกเลี่ยงการอิจฉาริษยา การแทรกแซง และการตัดสินจากคนอื่นที่ไม่จำเป็น มันเหมือนกับการเพาะเมล็ดพันธุ์เอาไว้ใต้ดินแบบเงียบๆ ก่อนที่จะปล่อยให้โลกได้เห็นดอกบานสะพรั่ง เมื่อคุณอยู่อย่างเป็นส่วนตัว ความสุข ความก้าวหน้า และการต่อสู้ของคุณก็จะเป็นของคุณเพียงผู้เดียว คุณไม่ติดหนี้การต้องอัปเดตชีวิตคุณในทางใดๆให้กับคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องทำเพื่อการยอมรับของใคร ชีวิตของคุณก็จะสมบูรณ์มากขึ้น ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น เพราะว่ามันเป็นของคุณโดยสมบูรณ์ ข้อ เจ็ด การเดินไปตามเส้นทางบางเส้นทางเพียงลำพังนั้น เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายส่วนตัวจะง่ายกว่าเป็นสิบเท่า ไม่ใช่ว่าทุกเส้นทางจะเต็มไปด้วยผู้คน ในความเป็นจริง เส้นทางที่มีความหมายที่สุด มักจะเริ่มด้วยรอยเท้าเพียงรอยเดียว นั่นก็คือรอยเท้าของคุณเอง เมื่อคุณเดินคนเดียว สิ่งรบกวนจะหมดไป คุณจะไม่เสียพลังงานไปกับการอธิบายตัวเอง โน้มน้าวคนอื่น หรือว่าลากคนที่ไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของคุณไปด้วย เส้นทางอาจจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวในตอนแรก แต่ว่ามันจะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ความฝันของคุณจะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เช่นเดียวกับนักปีนเขาปีนขึ้นไปบนภูเขา ความสันโดษจะทำให้คุณมีอิสระในการเคลื่อนไหวตามจังหวะของตัวเองเท่านั้น จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และพกพาไปเฉพาะสิ่งที่สำคัญเท่านั้น ความยิ่งใหญ่มักจะต้องอาศัยอยู่ลำพังในบางครั้ง และนั่นไม่ใช่จุดอ่อน มันเป็นความแข็งแกร่งที่เป็นความลับของคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ข้อ แปด ความเป็นส่วนตัวสอนให้คุณรู้จักความเป็นอิสระและวิธีการเชื่อมต่อกับผู้คนในระดับที่ลึกมากขึ้น เมื่อคุณเชี่ยวชาญศิลปะแห่งการใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัว คุณก็จะเชี่ยวชาญศิลปะแห่งอิสรภาพด้วย คุณจะหยุดพึ่งพาการยอมรับหรือว่าการตรวจสอบจากคนอื่นอย่างต่อเนื่องว่าพวกเขาชื่นชอบคุณหรือไม่ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีชีวิตชีวา แต่ว่าคุณจะพัฒนาแก่นแท้ของความไว้วางใจในตัวเองและความยืดหยุ่น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อคุณไม่เรียกร้องความสนใจแบบตื้นๆอีกต่อไป คุณก็จะสร้างพื้นที่สำหรับเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและก็มีความหมายมากขึ้น คุณจะฟังคนอื่นได้ดีขึ้น คุณจะพูดด้วยความตั้งใจมากขึ้น คุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อให้กับผู้คนในสังคมได้เห็น ที่บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จักด้วยซ้ำ ความเป็นส่วนตัวทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกรอง มันช่วยกำจัดเสียงรบกวน แล้วก็เหลือไว้เพียงผู้คน แล้วก็บทสนทนาที่สำคัญจริงๆ การใช้ชีวิตแบบสันโดษไม่ได้ทำให้คุณห่างเหินจากผู้คน แต่ว่าทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง และความเป็นตัวของตัวเองนั้นคือสะพานเชื่อมสู่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างมนุษย์นะครับ ข้อ เก้า ทุกคนต่างจากคุณไปในวันใดวันหนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวและไม่รู้สึกเหงา ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สุดในชีวิตอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนต่างก็จากไปในที่สุด ไม่ว่าจะโดยการเลือกของพวกเขาเองที่จะจากไป สถานการณ์ทำให้พวกเขาต้องจากไป หรือไม่ก็เพียงแค่เป็นไปตามเวลาและธรรมชาติของมนุษย์ แต่ว่าการอยู่คนเดียวได้อย่างมั่นคง จะเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความจริงข้อนี้ โดยที่คุณจะไม่รู้สึกขมขื่นในภายหลัง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินและก็สงบสุขไปกับการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวจะไม่รู้สึกเหมือนเป็นการถูกลงโทษอีกต่อไป แต่จะรู้สึกเหมือนคุณได้อยู่กับความสงบ ความเหงาจะจางหายไปเมื่อคุณตระหนักว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณไม่ใช่คนครึ่งหนึ่งที่รออีกครึ่งหนึ่งจากคนอื่นมาเติมให้เต็ม แต่ว่าคุณรู้สึกสมบูรณ์ในตัวเอง ความสามารถในการพอใจในตัวตนของคุณเองกลายเป็นพลังพิเศษของคุณ ผู้คนสามารถที่จะเข้ามาและก็จากไปได้ในชีวิตของคุณ แต่ว่าความสงบภายในของคุณจะยังคงไม่สั่นคลอน นั่นคืออิสรภาพที่ไม่มีใครมาพรากไปจากคุณได้ ข้อ สิบ เมื่อคุณสร้างสิ่งต่างๆในความสงบ ผู้คนก็ไม่รู้ว่าจะโจมตีอะไร ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อน แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์แห่งความก้าวหน้าและความสำเร็จ เมื่อคุณทำงานอย่างเงียบๆ คุณก็จะปกป้องความฝันของคุณจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ จากความอิจฉาริษยา และการจ้องทำลายล้าง หรือว่าแอบทำลายล้าง คุณจะปล่อยให้ความก้าวหน้าของคุณพูดแทนตัวเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ลองนึกถึงมันเหมือนกับการก่ออิฐสร้างปราสาททีละก้อนในหุบเขาที่ซ่อนอยู่ โดยไม่มีผู้รุกราน ไม่มีคนเห็น ไม่มีสิ่งรบกวน เมื่อคุณตั้งใจไว้เป็นส่วนตัว ความคิดเชิงลบก็จะไม่มีเป้าหมายที่จะมุ่งเป้าไปที่คุณ คุณเคลื่อนไหวอย่างฉลาดมากขึ้น คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณก้าวขึ้นสูงไปได้โดยไม่ต้องประกาศตัวเองทุกขั้นตอน และวันหนึ่ง คุณก็จะถึงเป้าหมายโดยง่าย ไม่ใช่เพราะว่าคุณตะโกนดังที่สุด แต่ว่าเพราะคุณสร้างรากฐานที่มั่นคงที่สุดเมื่อไม่มีใครจ้องมองอยู่ ข้อ สิบเอ็ด ผู้คนอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น เมื่อคุณพูดถึงตัวเองน้อยลง ความลึกลับนั้นดึงดูดใจผู้คนเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยการเล่าเรื่องราวที่มากเกินไป คนที่พูดน้อยแต่ว่าทำมากกลายเป็นคนที่น่าสังเกตและก็น่าจดจำ เมื่อคุณไม่ต้องคอยอธิบายตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะปล่อยให้คนอื่นได้สงสัย ได้สนใจ ได้อยากรู้ หรือแม้แต่ชื่นชมในตัวคุณนะครับ คุณจะกลายเป็นเหมือนหนังสือที่อยู่ในตู้ที่มีกุญแจล็อกเอาไว้ ผู้คนต่างอยากอ่าน อยากรู้เรื่องราวในนั้น การพูดน้อยลงเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณซ่อนตัวจากคนอื่น แต่เป็นการเห็นคุณค่าของพลังงานของคุณ และปล่อยให้การกระทำของคุณนั้นบอกเล่าได้ดังกว่าคำพูด คุณปล่อยให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ให้งานของคุณ และการมีอยู่ของคุณสร้างผลกระทบ และก็ขอให้เชื่อเถอะว่านั่นสามารถบอกอะไรได้อย่างมากมาย ข้อ สิบสอง ผู้คนไม่ค่อยสนใจคุณ พวกเขาสนใจแค่สิ่งที่คุณมอบให้พวกเขาได้เท่านั้น ฟังดูรุนแรงแล้วก็อาจจะขมขื่นอยู่บ้าง แต่ว่าเมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้ว คุณก็จะโล่งใจขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจตัวคุณ พวกเขาสนใจสิ่งที่คุณนำมาสู่ชีวิตของพวกเขาในด้านบวกต่างหาก ความจริงข้อนี้ทำให้คุณหลุดพ้นจากความต้องการอันแสนที่จะเหนื่อยล้า ที่จะคอยสร้างความประทับใจให้กับผู้คน หรือว่าคอยทำให้ทุกคนพอใจ เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณก็จะรู้ว่าคุณค่าของคุณนั้นไม่ได้ถูกกำหนดโดยจำนวนคนที่คุณรับใช้หรือว่าทำให้พวกเขาพอใจอยู่ตลอดเวลา คุณค่าของคุณนั้นอยู่ภายในตัวคุณเอง ไม่ใช่มาจากการแลกเปลี่ยนความพอใจกับคนอื่น ความสันโดษสอนให้คุณใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริง ไม่ใช่เสียไปเปล่า คุณหยุดทุ่มเทตัวเองให้กับคนที่เห็นคุณเป็นเพียงทรัพยากร คุณเริ่มให้เกียรติตัวเองก่อน ข้อ สิบสาม คุณจะไม่เป็นหนี้ใครในการคอยอธิบายชีวิตส่วนตัวของคุณ ความสันโดษมอบอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งให้กับคุณ นั่นคืออิสรภาพจากการคอยอธิบายคนอื่น คุณไม่รู้สึกจำเป็นต้องหาเหตุผลให้กับทางเลือก ให้กับความฝันหรือว่าให้กับความเงียบของคุณอีกต่อไป เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบส่วนตัว คุณก็จะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่สมควรจะมีที่นั่งในเก้าอี้สนทนาแห่งโลกภายในของคุณ ชีวิตของคุณก็คือผลงานชิ้นเอก ไม่ใช่การโต้วาทีต่อหน้าสาธารณะ ความเป็นส่วนตัวปกป้องพลังงานของคุณจากการตัดสิน และการเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น คุณมีอิสระที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะเติบโต และก็เปลี่ยนทิศทางโดยไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ คุณต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง และค่านิยมที่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตเท่านั้น นั่นคือการปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของคุณ ข้อ สิบสี่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีมิตรภาพกับคุณอย่างจริงใจ จงใช้ชีวิตส่วนตัวเพื่อไม่ให้ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามา รอยยิ้มไม่ได้เกิดจากความจริงใจเสมอไป การจับมือทุกครั้งไม่ได้หมายความว่าจะมีมิตรภาพที่ลึกซึ้งเกิดขึ้น การใช้ชีวิตเป็นส่วนตัวจะช่วยให้คุณคัดกรองคนที่มีวาระซ่อนเร้น หรือว่าพลังงานที่เป็นพิษออกไปได้ตามธรรมชาติ คุณปกป้องจิตวิญญาณของคุณจากการทรยศ จากความอิจฉาริษยาและการหลอกลวง ความเป็นส่วนตัวนั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคูน้ำรอบปราสาทของคุณ มันกั้นคนที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามา คุณหยุดเข้าถึงผู้คนที่ไม่ได้หวังดีต่อคุณ คุณเข้าใจว่าการปกป้องความสงบสุขของคุณนั้น บางครั้งหมายถึงการจำกัดวงสังคมของคุณ และนั่นไม่ใช่ความเหงา แต่ว่ามันเป็นสติปัญญา เลือกคนที่จริงใจเพียงไม่กี่คน และรักษาจิตวิญญาณของคุณให้เบาสบายเสมอ ข้อ สิบห้า คุณจะเรียนรู้ว่าเมื่อใดควรอยู่คนเดียว และเมื่อใดควรอยู่กับคนอื่น ภูมิปัญญาที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การแยกตัวออกไปเพียงคนเดียว หรือว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นตลอดเวลา แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดที่คุณต้องการจะทำแบบไหน และแบบไหนคือประโยชน์สูงสุดณเวลานั้น ความสันโดษสอนให้คุณรู้จักจังหวะของจิตวิญญาณของคุณเอง มีฤดูกาลแห่งความเงียบสงบตามลำพัง และฤดูกาลแห่งการแบ่งปันหรือว่าอยู่ร่วมกับคนอื่น คุณเริ่มตั้งใจมากขึ้นว่าจะใช้เวลากับใคร และใช้เวลากับพวกเขาด้วยเหตุผลอะไร คุณไม่แสวงหาเพื่อนฝูงเพียงเพราะความเบื่อหน่าย ความรู้สึกอ้างว้าง หรือว่าความกลัวความเหงาอีกต่อไป แต่ว่าคุณแสวงหาเพื่อน หาผู้คนจากการเชื่อมโยงกับพวกเขาอย่างแท้จริง และเมื่อการต้องอยู่คนเดียวเข้ามาเยือนคุณ คุณก็จะตอบสนองด้วยความสงบสุข ไม่ใช่ด้วยความกลัว การฝึกฝนให้ตัวเองรู้จังหวะเวลาที่เหมาะสม ระหว่างการอยู่คนเดียวและอยู่กับคนอื่น จะทำให้คุณแข็งแกร่งทางอารมณ์ มีความฉลาดทางสังคม และก็ร่ำรวยทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับ โดยสรุป การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการแยกตัวออกจากโลกนี้ แต่เป็นการเชื่อมต่อกับโลกอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เริ่มจากตัวคุณเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว คุณก็จะปลดล็อกแห่งพลัง แห่งปัญญา และความสงบที่ซ่อนอยู่ ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะพรากไปจากคุณได้ คุณจะหยุดไล่ตามการยอมรับ คุณจะหยุดกลัวการตัดสินจากคนอื่น คุณจะเริ่มต้นเดินตามเส้นทางของคุณด้วยความมั่นใจและความชัดเจน ต้นไม้ใหญ่จะไม่รู้สึกอ้างว้างที่ยืนหยัดโดดเด่นอยู่ในทุ่งหญ้า มันเพียงแค่เติบโตอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังโดยหยั่งรากอยู่ในตัวตนของมันเอง ดังนั้นจงกล้าหาญจงปกป้องพลังของคุณ ยินดีกับความเป็นส่วนตัวของคุณ และที่สำคัญที่สุด เชื่อมั่นว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครมองอยู่ก็ตาม เพราะว่าตัวตนที่สวยงามที่สุดของคนเรานั้น คือตัวตนที่บานสะพรั่งอยู่ในความเงียบ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือรับบทความหรือว่าสคริปต์เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะแจ้งขอบทความไปอ่านได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกเว้น อี พี ที่เป็น Ebook หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยแจ้งหมายเลข อี พี ที่ต้องการไปได้ที่ Line at unlimited mindset โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ที่ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ หรือไม่ก็วิธีที่สอง สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านบทความหรือสคริปต์เนื้อหาในช่องนี้ให้ครบทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ปัจจุบัน แล้วก็ชมคลิปพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โดยสมัครได้ที่เมนูหน้าแรกของช่องเลยนะครับ หรือว่าวิธีที่สาม สามารถที่จะซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองผลงานแปลของแอดมินช่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ได้ ด้วยการซื้อหนังสือผลงานของแอดมินนะครับ ดูลิงก์ซื้อหนังสือได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางไลน์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็วิธีที่สี่ สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายรายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ Ebook ที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ ในราคาปีละ แปดร้อย บาทนะครับ จะได้อ่านบทความรวมถึง Ebook ของทุก อี พี ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมาเลยนะครับ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ที่จะทำคลิปและทำ Ebook ต่อไปข้างหน้าอีกเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็มนับจากวันที่สมัครนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ Line at unlimited mindset นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ